สวัสดีครับวัชรพลจากฝ่ายวิศวกรรมเทคนิคบริษัท Hino มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าในรถยนต์ที่เราใช้อยู่นะครับมีแบตเตอรี่อยู่แล้วแต่ที่ในส่วนของแบตรถบรรทุกนะครับเราเองจะต้องมีการออกแบบแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับจากบริษัทสยาม GS Sale นะครับซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านการผลิตนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายแบตเตอรี่รถยนต์มามากกว่า 60 ปีครับขอเรียนเชิญพี่แม็กซ์แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมแม็กครับอริพงศ์กุยสาครนะครับ เป็นหัวหน้างานฝ่ายช่างเทคนิคนะครับของบริษัทสยามยีเซล
สวัสดีครับพี่แม็กซ์คำถามแรกเลยนะครับแบตเตอรี่จริงๆแล้วทำหน้าที่อะไรครับ
แบตเตอรี่นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าหลักๆเลยก็คือมีหน้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์
นะ
นะครับ แต่มีในส่วนอื่นที่แบตเตอรี่ยังต้องทำหน้าที่นะครับ คือหนึ่งเลยนะครับ ก็คือว่าเป็นอุปกรณ์นะครับที่จ่ายไฟคงที่นะครับในขณะที่รถยนต์จอด
อืม ครับ
นะครับจ่ายไฟคงที่แบบไหนนะครับหนึ่งเลยต้องสังเกตว่ารถยนต์ของเราเนี่ยในแต่ละประเภทเนี่ยจะมีระบบต่างๆ เช่นนะครับ ระบบเลี้ยงไฟให้กับ กล่องควบคุมประมวลผลของรถยนต์ หรือ ระบบสัญญาณการขโมย ระบบ central lock นะครับ หรือระบบทุกวันนี้ถ้าในรูปแบบบริษัทคือระบบ GPS
อืม
นะครับเนี่ย
ครับ
นะแบตเตอรี่ตรงนี้จะทำหน้าที่จ่ายไฟคงที่ขณะที่รถยนต์จอด
ครับ
นะครับ อีกอันดับหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลานะครับขณะที่รถยนต์วิ่งใช้งาน เราจะใช้ไฟจากระบบไดชาร์จ
อืมครับ
นะครับ ถ้าในขณะที่ขับไปเนี่ยครับระบบไดชาร์จทำงานผิดปกติ หรือทำงานต่ำกว่าประสิทธิภาพนะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ในรถยนต์ขณะที่วิ่งครับผม
สรุปง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็นโอ่งน้ำที่คอยเก็บแบตเตอรี่หรือว่ากระแสไฟไว้ในรถเผื่อในกรณีที่จำเป็นจะต้องใช้นั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
พูดถึงในส่วนของแบตเตอรี่ของรถฮีโน่เองนะครับปัจจุบันเนี่ยที่ผมสังเกตเห็นรถบรรทุกที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะมีแบตทั้งแบตเตอรี่น้ำแล้วก็แบตเตอรี่ที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่ทั้งสามประเภทเนี้ยครับมันมีการใช้งานแตกต่างกันอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับ ครับผมก็ประเภทแรกนะครับ คือแบตเตอรี่น้ำแล้วกันผมใช้ว่าแบตเตอรี่น้ำนะครับก็คือเหมาะกับการใช้งานที่รถขนส่งโลจิสติกหรือเชิงพาณิชย์
ครับ
วิ่งหนักๆวิ่งยาวๆนะครับ
อืม ครับ
หรือวิ่งสภาวะอยู่ในสภาวะที่ต้องวิ่งต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวๆนานๆอันนี้จะตอบโจทย์กับแบตเตอรี่น้ำที่สุดนะครับ
ครับ
ส่วนแบตเตอรี่ MF หรือ Maintenance Free ที่เราเห็นกันเนี่ยครับ
ครับ
หรือว่าเรียกกันแบบกึ่งแห้ง
ครับ
นะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไป
อืม
นะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปวิ่งก็คือปกติวิ่งทั่วไป
ครับ
ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับผม แล้วแบตเตอรี่ประเภทที่3ก็คือแบตเตอรี่ไฮบริดแบตเตอรี่ไฮบริดก็คือเป็นแบตเตอรี่น้ำเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับ ใช้จากรถเชิงพาณิชย์เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แต่จะมีข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างกันระหว่างที่ CV กับไฮบริด แบตเตอรี่สองประเภทนี้นะเป็นแบตเตอรี่น้ำเหมือนกัน นะครับเป็นแบตเตอรี่น้ำเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันตรงที่แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่น้ำสมัยใหม่
อืม ครับครับ อ๋อ
สมัยใหม่แบบไหนก็คือเป็นการเอานำข้อดีของ CV แล้วก็เป็นข้อดีของ MF
ครับ
มารวมกันในแบตเตอรี่ไฮบริด
อืม
นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่น้ำที่สามารถยืนระยะการ maintenance ได้ยาวกว่า CV
อ๋อ
นะครับ
ครับครับอันเนี้ยจริงๆแล้วไฮบริดก็คือเหมาะกับทุกประเภทงาน
แบตเตอรี่น้ำไฮบริดนะครับก็เหมาะกับรถเชิงพาณิชย์นะครับรถเชิงพาณิชย์รถวิ่งขนส่งนะครับ
สรุปแล้วแบตเตอรี่ที่ใช้งานในท้องตลาดทุกวันนี้มีอยู่ 3 ประเภทใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งในรถบรรทุกฮีโน่เองเนี่ยเลือกใช้แบตเตอรี่ในกลุ่มของรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่ต้องเติมน้ำกลั่นหรือ CV เนื่องจากว่ามีการใช้งานที่ค่อนข้างหนักใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเดินทางไกล
ครับ
นะครับส่วนในรถบรรทุกขนาดกลางหรือเล็กของเราเนี่ยก็จะเลือกใช้แบตเตอรี่แบบ MF ได้เนื่องจากว่ามีการเดินทางที่ไม่ได้ไกลมากนักนะครับหรือว่าใช้ระยะเวลาในการวิ่งสั้นๆหรือใช้งานปกตินั่นเองที่แบตเตอรี่เนี่ยมีทั้งหมด3ประเภทใช่ไหมครับแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันอย่างแน่นอนครับ อันดับแรกเลยแบตเตอรี่ CV หรือแบตเตอรี่ประเภทแบตน้ำแบตเติมน้ำกลั่นเนี่ยนะครับจะมีคุณสมบัติเด่นจะเรียกว่าตะกั่วพวง
อืม
นะครับพวงจะมีหน้าที่ก็คือ ช่วยนะครับก็คือทนความร้อนลุยงานหนักทนต่อสภาวะการใช้งานที่หนักหน่วง
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนประเภท MF เราจะใช้เป็นตะกั่วแคลเซียม
ครับ
นะครับแคลเซียมนะครับก็จะช่วยก็คือให้ค่ากำลังไฟที่สูง
อืม
นะครับการสูญเสียน้ำที่น้อยการคายไฟที่ต่ำ
ครับ ครับ
นะครับส่วนประเภทสุดท้ายคือประเภทไฮบริดเราจะนำข้อดีของ CV
ครับ
นะครับ ก็คือทนความร้อนลุยงานหนักนะครับแล้วก็ข้อดีของ MF นะครับที่ให้ค่ากำลังไฟที่สูงการสูญเสียน้ำที่น้อยเอามารวมกันสองข้อนี้เอามารวมกันอยู่ในแบตเตอรี่ไฮบริดทำให้เกิดเป็นแบตเตอรี่น้ำสมัยใหม่ นะครับที่เป็นตัว
อืมครับ
เป็นแบตเตอรี่น้ำที่ลูกค้าใช้นะครับแต่ไม่ต้องเติมน้ำถี่ หรืออาจจะต้องดูแลทุกๆประมาณ6เดือนหรือ 15,000 กิโลเมตร
อืมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
ครับ
EP แรกนะครับซึ่งเราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าแบตเตอรี่คืออะไรนะครับมีกี่ประเภทและในรถบรรทุกฮีโน่เนี่ยเราใช้แบตเตอรี่ประเภทไหนนะครับแล้วใน EP ต่อไปนะครับเราจะไปพบกับเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ